เรียนเชิญเรียนเชิญเลยนะครับด้านหน้าด้านในสนใจแวะซื้อแวะหาพับเกาหลีไปรับประทานครับ วันนี้หวานดีครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานกรอบดีครับสิบห้าลูกร้อยครับเจ็ดลูกห้าสิบบาท เรียนเชิญเรียนเชิญเลยครับแวะซื้อแวะหาพับเกาหลีไปรับประทานครับ วันนี้สิบห้าลูกร้อยครับเจ็ดลูกห้าสิบบาท หวานดีนะครับวันนี้รับประกันความหวานครับวันนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะครับสิบห้าลูกร้อยครับเจ็ดลูกห้าสิบบาท วันนี้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับใครมีสิทธิ์คนละครึ่งเอามาสแกนได้ ส้มแก่ส้มลายส้มสายน้ำผึ้งครับวันนี้สี่โลร้อยครับสองโลห้าสิบบาท ส้มแก่ส้มลายจากฝางเชียงใหม่ครับวันนี้เปลือกบางสังนิ่มครับแก่ง่ายทานง่ายครับวันนี้สี่โลร้อยครับสองโลห้าสิบบาท พับก็หวานส้มก็หวานครับวันนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะครับสี่โลร้อยสองโลห้าสิบบาท วันนี้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับใครมีสิทธิ์คนละครึ่งเอามาสแกนได้ มะนาวครับมะนาว มะนาวเปรี้ยวนะครับมะนาว เรียนเชิญเรียนเชิญเลยนะครับแวะซื้อแวะหามะนาวไปต้มยำทำแกงครับมะนาว มะนาววันนี้สามโลร้อยครับโลเดียวสี่สิบบาท เรียนเชิญเรียนเชิญเลยนะครับแวะซื้อแวะหามะนาวไปต้มยำทำแกงครับมะนาว มะนาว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 วันนี้มะนาวโลละสี่สิบบาทครับมะนาว เรียนเชิญเรียนเชิญเลยนะครับแวะซื้อแวะหามะนาวไปต้มยำทำแกงครับมะนาว มะนาวแป้นบ้านแพ้วครับวันนี้สามโลร้อยครับโลเดียวสี่สิบบาท